สวัสดีค่ะ ดิฉันดาราวันสาคริน วันนี้เราจะมาดูหลักเบื้องต้นของการฟังและการดูว่าเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
นี้นะคะมาบ้างแล้วในการ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการอบรมพัฒนาศักยภาพครูนะคะแต่เมื่อเราได้มารับเติมเต็มตรงนี้นะ
วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของหลักเบื้องต้นของการฟังและการดูนะคะ ในส่วนของความหมายและการฟังและการดูนะคะ จากการฟังการดูเนี่ยหมายถึงอะไรมาดูนะคะว่าการรับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยจากแหล่งของเสียงนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ซึ่งเป็นการฟังจากผู้พูดโดยตรงนะคะ หรือว่าการรับรู้จากผ่านสื่ออุปกรณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดการรับรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์โดยต้องศึกษาด้วยนะคะว่า มีความถูกต้องไหมว่องไวแล้วก็เกิดประสิทธิภาพ หลักการฟังและการดูที่ดีนะคะ 1. ต้องรู้จุดมุ่งหมายนะคะของการฟังและการดู และต้องจดบันทึกเพื่อการเตือนความจำ 2. ต้องฟังและดูด้วยว่าปราศจากอคตินะคะ เพื่อการวิเคราะห์วิจารณ์ที่ตรงประเด็น 3. ก็คือให้ความร่วมมือในการฟัง และดูด้วยว่าเราต้องร่วมกิจกรรมนะคะ จุดมุ่งหมายของการฟังและการดูนะคะ การฟังนะคะมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญดังนี้นะคะ 1. ฟังเพื่อจับใจความสำคัญได้ว่าเรื่องที่ฟังน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ เมื่อไหร่แล้วใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะคะสองก็คือฟังเพื่อจับใจความโดยละเอียดนะคะ ผู้ฟังเนี่ยต้องมีสมาธิในการฟังนะคะ แล้วก็อาจจะมีการบันทึกย่อนะคะ เพื่อช่วยความจำนะคะ เหมือนที่นักศึกษาทำอยู่ในขณะนี้นะคะ 3ก็คือฟังเพื่อหาเหตุผลนะคะ มาโต้แย้งหรือว่าคล้อยตามอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ฟังเนี่ยต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ พิจารณาว่าเรื่องที่ฟังนั้นนะคะ มีอะไรเป็นข้อเท็จจริงนะคะ อะไรเป็นข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็มีความถูกต้องมีเหตุผลเนี่ยน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ ผู้ฟังเนี่ยก็ต้องควรพิจารณาเรื่องราวด้วยนะคะ ว่าที่ฟังเนี่ยด้วยใจเป็นธรรมนะคะ ไม่โอนเอียงไปนะคะ ข้อที่4นะคะ ฟังเพื่อเกิดความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ซาบซึ้งในคุณค่าของวรรณคดีคติธรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ดนตรีนะคะ ผู้ฟังเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องที่ฟัง เข้าใจคำศัพท์สัญลักษณ์ต่างๆ และมีความสามารถในการตีความ เพื่อให้เกิดความไพเราะซาบซึ้งในรสของภาษานะคะ ข้อที่5นะคะ ฟังเพื่อส่งเสริมจินตนาการ และก็มีการคิดสร้างสรรค์นะคะว่าเป็นความคิดที่เกิดขึ้นขณะที่ฟัง หรือหลังจากการฟัง ซึ่งอาจจะออกมารูปแบบของการประพันธ์งานศิลปะ หรือการพูดนะคะ การดูมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญดังนี้ 1. ดูเพื่อให้รู้เป็นการดูเพื่อให้ ทันโลกทันเหตุการณ์ 2. ดูเพื่อศึกษาว่าความรู้เนี่ยเป็นการดูที่ช่วยส่งเสริมการอ่าน หรือการเรียนให้มีความรู้มากขึ้น หรือมีความชัดเจนลุ่มลึกขึ้น 3. ดูเพื่อความเพลิดเพลิน เช่นการดูละครเกมโชว์อะไรต่างๆนะคะดูมิวสิกวิดีโออะไรต่างๆนะคะ 4. ดูเพื่อการยกระดับ จิตใจนะคะเป็นการดูที่ทำให้จิตใจเนี่ยเบิกบานนะคะมีความละเอียดอ่อนและก็เข้าถึงธรรมชาตินะคะสัจธรรมต่างๆได้แก่การชมธรรมชาตินะคะการชมโขนชมละครอะไรต่างๆนะคะการดูรายการเกี่ยวกับธรรมะการดูเกี่ยวกับกีฬาอะไรต่างๆนะคะ
จะเห็นได้ว่าหลักเบื้องต้นของการฟังและการดู เป็นการรับรู้เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ